ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้ออีสาน น้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีตครองโบราณ โอบกอดหัวใจอีสานบ่มีมื้อปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอ แปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเบลอก็จะเจอฝันเนิ่นนานละคอย ต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชาอดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องหมองมน หมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอฮะโอฮะโอละนอ โอฮะโอฮะโอละนอ อ้ายบอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอ้ายหอมบ่นอ ฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอ้ายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่าน
เฮ็ดอีหลีรึเฮ็ดเล่นเดี๋ยวนี้
วิชา